สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยกับพืชผักของเรานะคะทำยังไงให้ลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงามเร่งการเจริญเติบโตทำให้ดินของเราร่วนซุย วันนี้ยายปางก็จะพามาบำรุง สูตรนี้เราไม่ต้องมีปุ๋ยหมักไม่มีปุ๋ยคอก เราก็ใช้ได้ค่ะ เราก็จะไปดูวิธีการทำกันเลย ปุ๋ยที่ยายปานใช้เป็นกากกาแฟ เราไม่ต้องหมักนะคะ เราใช้กากกาแฟของเรานี่แหละค่ะ โรยรอบๆกระถางต้นไม้ได้เลยนะคะ ยายปางก็ใส่ไปอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ใช้โรยแบบนี้เลย รอบๆเลย ใบงามมากเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมนะคะยายปางก็ปลูกใส่ตะกร้าเอาไว้นะ กำลังใบกำลังงามเลยค่ะกำลังติดเนาะ เนี่ยค่ะ ใช้โรยไปเลย ไม่ว่าจะเป็นผักชียายปางก็หว่านเมล็ดเอาไว้กำลังงอกขึ้นนะคะ เราจะใช้ผสมน้ำใช้รดต้นไม้ได้นะคะ ในกาแฟของเราก็จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมจะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์และแข็งแรงนะคะ ใครมีกากกาแฟอย่าทิ้งนะคะ หาได้ง่ายๆค่ะ หรือเราไปขอที่ร้านที่ขายกาแฟก็ได้เนาะนะคะ เอามาตากแดดให้แห้งนะคะ เราจะได้เก็บไว้ได้นานค่ะยายปางก็เตรียมน้ำไว้ 5 ลิตรนะคะ เราจะใช้กากกาแฟของเรานี่แหละค่ะ 1 กำมือ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาใส่ในน้ำเลยค่ะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมัก ใช้ได้ทันทีเลยนะคะ ก็เอาใส่ลงไปเลย เราก็คนนะคะ ให้กาแฟของเราเนี่ยค่ะละลายในน้ำได้ดีนะคะ กาแฟก็จะมีกลิ่นฉุนนะคะ ป้องกันพวกแมลงได้ด้วย ทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยนะคะ ลดได้กับพืชผักทุกชนิด มะนาวนะคะยายปางก็จะมาบำรุงเอาไว้ก่อนค่ะ ใช้ลดได้เลยนะคะ เราผสมเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราจะหมักก็หมักได้นะคะ แต่ยายปานจะใช้ลดให้หมดเลย เราจะใช้ลดนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอเหมือนกันนะคะบำรุงดินทำให้ดินของเรา ร่วนซุยด้วยนะคะมาดูกระถางนี้นะคะเป็นผักชีค่ะยายปานปลูกเอาไว้นะคะใบจะเหลืองแบบนี้ก็ใช้รดได้เลยนะคะ ใช้รดอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะทางนี้ก็เขียวเนาะที่ยายปานใช้รดไปนี่เขาก็เพิ่งจะใช้เนาะ นะคะใช้รดได้หมดเลย ที่เราโรยผงกาแฟเอาไว้นะคะกากกาแฟเอาไว้ ยายปานก็จะใช้น้ำรด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีเหมือนกันเนาะต้นหอมที่ยายปานใช้โรยเอาไว้ค่ะ ใช้น้ำรดตามเลยนะคะ บำรุงเอาไว้เราปลูกพืชผักสวนครัวนะคะเราต้องใส่ปุ๋ยบำรุงให้เขาเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยชนิดไหนก็บำรุงได้เหมือนกันนะคะแต่ยายปานใช้กากกาแฟนะคะต้นเขาจะเขียวงาม แล้วก็ บำรุงดินนะคะป้องกันพวกแมลง ด้วย ทำให้ดินของเราร่วนซุยค่ะ เราไม่มีปุ๋ยหมักไม่มีปุ๋ยคอกนะคะใช้กากกาแฟ ก็ใช้ได้นะคะ ลองบำรุงดูค่ะ ทำให้พืชของเราใบเขียวใบงามเร่งการเจริญเติบโตลำต้นแข็งแรงป้องกันแมลง ลองทำใช้ดูนะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ